เอาล่ะฮะ ซึ่งในวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map OminiX Difinitive
พี่วินมันได้ยังอ่ะ
นั่นเอง ซึ่งในตอนนี้เราก็ไม่เออทำไมมัน lag จังวะ โอเค ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาสอนฟาร์มเวลง่ายๆสำหรับดันเลเวล1นะ โอเคมา ไปเลย
เฮ้ยเจ๊ไม่มีแล้ว
หนึ่งนะ
10 บาทอ่ะ
ช่วยขอเลือกตัวก่อน ผมแนะนำให้ใช้เป็นเจ้า Accelerate นะ เพราะว่ามันวิ่งไวดี เดี๋ยวผมจะ นี่วิ่งมาทางนี้ วิ่งมาทางอุโมงค์นะ โอเค วิ่งมาทางอุโมงค์แล้วก็เข้าไปเลย ตุ้ม โอเค มันไม่ bug แล้วทุกคน โอเค วิ่งมาทางอุโมงค์แล้วก็นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ มันจะเป็นดันให้ฟาร์มนั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้ โอเค
ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ก็กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นก็รอเวลาสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมตัด ไปตอนที่ เข้าเลย เดี๋ยวผม โอเค ซึ่งในตอนนี้เราก็เข้ามาแล้ว ซึ่งเข้ามาแล้วผมไม่แนะนำให้ใช้เล่นเลยนะสำหรับใน wave ที่1สำหรับดันเลเวล1นะ ผมแนะนำให้ตีเปล่าๆไปก่อน ผมให้ตีเปล่าๆไปก่อนนะ แล้วค่อย และตาที่2ค่อยอันนี้ เดี๋ยวไปนั่งตรงนี้
เราบอกมันต้องใช้เน็ตเยอะ
หนึ่ง โอเค ซึ่งตอนนี้ก็อย่า ฮัลโหลอ๋อนั่นไงเกิดแล้วเกิดแล้วลืมเลยโอเคมา ซึ่งนี้มาเกิดแล้วซึ่งตาแรกให้ตีปกติ ตาแรกให้ตีปกติไปก่อน ไม่ใช่ wave มันต้องเรียกว่า wave สิ wave แรกให้ตีปกติไปก่อน หลังจากนั้นก็เอานาฬิกาขึ้นมา standby รอ Accelerate ซึ่งก็ให้กด ตอนที่มอนเกิดแล้วนะ ถูกไหม ซึ่งถ้าเกิดว่ามอนเกิดแล้วก็ ค่อยแปลงร่าง เฮ้ย มาละ Accelerate ไปเลย ใส่เทอร์โบไปเลย มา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 อีพวกมัน หมุนวนเลย วนวนวน สวยวนเลย โอเค level up แล้วอะเฮ้อ วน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 อะเฮ้อ แล้วก็ skill นี้ แล้วก็ตามด้วยนี่ สวย เสร็จ
เป็นยังแมว
สวย
เป็นยังแมว
โอเค เข้าต่อไป เอาล่ะ ซึ่งนาฬิกาจะหมด ต้องรีบละ เอาความเร็วสูงสุดไป ต้องรีบจัดการ ชวบนี่ เสร็จแล้ว จบดันละ แค่นี้เลย ไวมาก แล้วนาฬิกาก็จะหมดพอดี ซึ่งถ้าเกิดว่าเราแปลงร่างก่อน wave สุดท้ายเราก็ต้องเดินตีมอนเองนั่นเอง ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีอัพเวลที่โคตรง่ายเลยล่ะ เย่ level up แล้ว โอ้ย นี่โอเค ซึ่งผมก็จะได้อีกตาหนึ่งเพื่อที่จะอัพเวลให้ได้เวล35ผมก็จะได้เอเลี่ยนใหม่ ว้าว อีกตัวหนึ่งมันน่าจะเป็นเจ้า เออะไรนะจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน มันจะเป็นตัวที่ออกมาตอนที่ไปสู้กับเห็ดอะเออ ชื่อว่าอะไรนะจำชื่อไม่ได้เหมือนกันช่างมันละโอเค ซึ่งนี้เราก็จะใช้สูตรเดิมเลย นั่นเอง ผมคิดว่าดันนี้เป็นดันที่ใช้เวลานานมาก เพราะว่ารอ wave มา นั่นเอง น้ำแสบๆ มา มา ถ้าเกิดว่ามีบอร์ดอันนี้นี่ก็จะสบายหน่อย ชื่อผมก็ลืมไปซื้อเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปซื้อ wave 1สตาร์ทเอ้ยเอ้ยอันนี้ยังไม่แปลงร่าง อ่ะฮะ ไป มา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  ซึ่งตัวหนึ่งก็จะตกอยู่ที่เลเวล10นะสำหรับผู้เล่นใหม่ก็อาจจะยากหน่อยเพราะคนที่มีเลเวลประมาณเลเวล10บวกบวกบวก คนที่มีเลเวลประมาณเลเวล10ก็จะสบายนิดนึงแหละ โอเค ซึ่งเราก็จะ standby เปิดอันนี้ก่อนเลยโอเคมา อันนี้จะมีอยู่สองตัวปุ๊บมามามาลากลาก แล้วก็อันนี้ชวบ combo สุดตึง เป็นไงล่ะ combo ระดับ Jesus combo ระดับ Jesus combo ระดับ Jesus มา มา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 แวบวิ่งวิ่งเฮ้ยเฮ้ยลืมไปกดได้อีกช่วงแวบวิ่งเลย วิ่งเลย ผมไม่แนะนำให้ dash นะชวบแล้วก็นี่เฮ้ยแล้วก็ตามด้วยนี่อ่ะฮะอ๋อเราตุยมันเลยเด้งออก นั่นเอง ซึ่งผมก็คิดว่าไม่รู้เหมือนกัน แล้วผมใช้มา ถ้าเกิดว่าแปลง ถ้าเกิดว่าตีในตอนแรกก่อนก็คือมันจะคุ้มกว่า คือผมวิ่งมั่วไปโดนตรงที่มัน spawn ไง มันเลยโดนตีก่อนที่จะแปลงร่าง เอาเงี้ย อ่าฮะ อันนี้ภาษา อันนี้ประเทศอะไรครับ มา โอเค คราวนี้อยู่ตรงนี้ ให้ spawn ที่ปกติ เอ็กซาลาเลส วิ่งเล่นหน่อยดีกว่า สวัสดี เอ็กซาลาเลส ผมเจอ เอ็กซาลาเลส เวล 1000 ครับ ว้าว เอ็กซาลาเลสอีกแล้ว ว้าว เอ็กซาลาเลสวิ่งเร็วมาก <laughs> เฮ้ย เวลเราจะเพิ่มแล้ว เวลเราจะเพิ่มแล้ว ใช้ skill ใช้ skill นี่ ชมแวบ ชมแวบ ซึ่งผมไม่แนะนำให้ทำแบบนี้ได้ แต่ว่าผมแบบขี้เกียจอัพเวลโดยการไปลงอ่ะ สำหรับใครที่ขี้เกียจอัพเวลโดยการลงดันนะ แปลงร่างแบบนี้ก็ได้ ชมแวบ ทึบ โอเค นี่ไง เวล up แล้ว เวล up แล้ว ได้เอเลี่ยนตัวใหม่แล้ว หรือเปล่า นั่นไง อันนี้ไง ไอตัวนี้จริงเลยที่มันสู้ตอนที่ อันนั้นผม ไอตอนที่สู้กับไอตัวเชื้อราเห็ดอะ ตัวชื่อว่าอะไรนะ ลืม ในไหนวะ ในนี้ปะ นี่ไง อ๋อ ลืมไปมันดูชื่อนี้ได้ เวล เอ้ย ทำไมมันมีแต่เวล 1000 วะ อ๋อ นี่ไง มันชื่อว่า อะไรวะ มันชื่อว่า ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ช่างมา เอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่า
อยากปั่นจักรยาน
จักรยานไหน ไม่รู้ ไปขอแม่พี่เอา โอเค ซึ่งเราก็จะลองมาดูตัวนี้ เอ้ย ทำไมนาฬิกามันดีไวจังวะ
มา อยากเล่น
ไปขอแม่พี่
ไม่อยากเล่นนะ
โอเค ซึ่งเราก็จะลองมารีวิวตัวนี้กัน เดี๋ยว แล้วทำไมเราไม่ไปรีวิวตรงนี้วะ ช่างมัน โอเค อันนี้คืออะไร โอเค ฮึบ โอเค แล้วก็อันนี้คือ โอ้โอ้ โอ้ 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 พี่ โอ้โห โคตรสวย แต่เราลืมวิ่ง โอเค อันนี้ต้องเวล60ก่อน กลับ แปลงร่างกลับไม่ได้ลืมไปต้องเวล60ก่อน มา เดี๋ยวผมลองไปซื้อบอร์ดหน่อยดีกว่าว่าแต่บอร์ดมันขายตรงไหนเนี่ย มันน่าจะอยู่ในแถวที่ลงดันตรงไหนนะ ผมจำได้ว่ามันอยู่ในแถวที่ลงดันตรงไหนเนี่ย อยู่ในแถวที่ลงดันนะผมจำไม่ได้ว่าที่ลงดันตรงไหน เอาเป็นว่า เอาเป็นว่านะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอแวะไปดูวิธีการซื้อสเก็ตไม่ใช่ผมขอวิธีไป ซื้อบอร์ดก่อน โอเคฮะซึ่งในตอนนี้ผมก็ได้ไปรู้วิธีการหามาเรียบร้อย มันดังไปไหมเนี่ย ผมไปดูวิธีการหามาแล้ว ซึ่งมันก็ไม่ได้หายากอะไรเลย อย่างแรก โอ้เกมแหลกแหลก สวป มาอึ๊บอะเฮ้ย โอ้ เกม ซึ่งวิธีการหาซึ่งเราก็ต้อง เกมอาจจะแหลกหน่อยนะฮะเพราะว่ากราฟิกมันรุนแรงมาก ปรับสักนี้แล้วกันโอเคลื่นขึ้นมาโอเคลื่นขึ้นซึ่งก็ให้เรากดไปที่อันนี้นะ ก็กดไปที่ location โอเคแล้วหลังจากนั้นก็ให้เราหาคำว่า อะไรนะแป๊บนึงเดี๋ยวผมหาก่อน ชุดที่ผมไปดูมันจะมีอยู่นะ ไหนกันละเนี่ย นี่ไง นี่อันนี้ก็คืออันนี้เลย หลังจากนั้นก็ให้เรากดไปเลย มันอยู่ไหนอยู่นู่น โอเคซึ่งด้วยความง่ายผมจะใช้เป็นอัปเกรดแล้วกัน ผมจะใช้เป็นอัปเกรดแล้วกัน ไปเลย อัปเกรดแล้วก็ถ้าเกิดว่ากระโดดแล้วใช้ skill Z มันจะเป็นการเปลี่ยนเป็นยานบินนะสำหรับใครที่ไม่รู้นะ อึ๊บโอเค คาเค้นเกิด ไม่สนครับ <laughs> พอดีว่าผมไม่สน อึ๊บ ดูซิอยู่ไหน เกมแหละ ไป นี่ก็ไกลพอสมควร ช่วยอยู่ตรงไหนเนี่ย
ถ่ายคลิปไหม
ข้ามภูเขาโอเคจัดไปข้ามภูเขามา
ให้ พี่วินไปถ่ายคลิปไหม
ข้ามภูเขามาแล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้โอเค แวบ อึ๊บ โอเค transform อีกรอบ เพื่อมาเป็นรถแล้วก็นี่ โอเคเราถึง location แล้วแล้วกดยังไง ไม่ต้องหรอกขี้เกียจ นี่ Open Shop บอร์ด เลเวล10 เลเวล10 50 เราซื้อได้แค่เวล10นะเนี่ย ซื้อเลย หลังจากนั้นก็ กดไปที่ตรงไหนนะนี่ไงกระเป๋า แล้วก็เอานี้ ใส่ นี่เราก็จะให้บอร์ดมาแล้ว นี่ว้าว ลองกดใช้สิไม่ไง ถือว่าสะดวกขึ้นเยอะเลยไม่ต้องใช้พวกเอเลี่ยนแล้ว ไม่ต้องใช้พวกเอเลี่ยนในการเคลื่อนที่อีกต่อไป ถือว่าสะดวกขึ้นเยอะ ความเร็วก็พอใช้ได้ สำหรับผม <laughs> โอเคซึ่ง เราจะไป ฟาร์มกันต่อมันสูงแค่นี้เหรอวะ ต่ำเกิน ผมรู้สึกว่า ผมขอใช้นี้ไปฟาร์มดีกว่า เดี๋ยวถัดไปตอนที่ เราไปถึงจุดฟาร์มกันเลยดีกว่า โอเคซึ่งเราก็เข้ามาในเกมแล้ว ซึ่งตัวที่ผมจะใช้ก็ เอาเป็น Accelerate เหมือนเดิมแต่ผมดูก่อน พวกอื่นฟาร์มไม่ค่อยดีเท่า Accelerate นะผมรู้สึก ผมชอบ Accelerate มากกว่า มานั่นไง เวฟหนึ่ง Come here กดตีรัวๆ ช่วยตีเลยโอเค เราควรยืนประมาณตรงไหนดี ยืนบนบอร์ดเลยยืนบนบอร์ดแล้วกันปลอดภัยสุด บอร์ดมันขึ้นได้แค่นี้ ฮะ ฮะ ว้าวเราเหิน เกิดแล้วทั้งนั้นแล้วก็ ลงมาแล้วก็ จะตัวรับ Accelerate มา แล้วก็ ด้วย skill นี้ ชัวร์ เป็นไงล่ะสุดยอด combo ชวบ ชวบ รู้สึกว่าเริ่มชอบ เกมนี้ละ <laughs> มา ชวบ วิ่ง ฮึบ เฮ้ย ฮึบ ไอ้พวกนี้ยิงไม่ค่อยแรง ชวบมาฮึบพายุ
อ้าวยายขนมปังอันหนึ่ง
ต้ม
ท้องแตกแล้วเย็นเนี่ยไม่ต้องกินข้าวแล้วยายว่า เอาใส่กล่องไปกินบ้านก็ได้ตอนเย็นนะกินข้าวก่อนนะอย่าไปกินแต่ขนมเยอะเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้
อีคิด เป็นไงล่ะ จบพอดีเป๊ะเลย
เอาใส่กล่องแล้วไปกินบ้านตอนกลางคืนก็ได้
จบพอดีเป๊ะเลยครับทุกคน ถือว่าเป็น ถือว่าไม่แย่นะ ซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ สวัสดี ครับผม <laughs> เอา ก็จะเก๊กเลย อึ๊บ อึ๊บ สวัสดีครับผม